มาดูการวัดตัวต้านทานแบบปรับค่าได้บ้างนะครับ ตัวนี้จะมีใช้ในเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ตัวนี้ชอบเสียนะครับ ถ้าใครที่ มีปัญหาเรื่องเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือ เปิดไม่ติดนะไฟเข้าแต่เปิด เปิด เร่งความร้อนขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วมันไม่มีผล นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ตัวนี้นะตัวบิดตัวหมุนน่ะมันจะเป็น volume นะครับ แล้วก็ในตัว volume เองก็จะมีสวิตช์ด้วยนะ สองขานี้ตรงก้นเนี่ยมันจะเป็นสวิตช์ เป็นขาสวิตช์ไฟฟ้า นะ ส่วนสามขานี้จะเป็นตัวต้านทานชนิดปรับค่าได้นะ ค่าความต้านทานเท่าไหร่ก็ดูตรงนี้ สองร้อยห้าสิบกิโลนะครับ เดี๋ยวจะวัดสวิตช์ให้ดูนะ ในการวัดสวิตช์เราก็ปรับพารามิเตอร์ไปที่คูณหนึ่งพอนะครับ เราบิดมาปิดสวิตช์ไว้นะครับ บิดลงสุดมันจะมีแกลกไว้นะ ก็คือมันจะปิดสวิตช์ ถ้าปิดสวิตช์เวลาเราวัดเนี่ยมันจะมันจะไม่ขึ้นนะ เนี่ยมันจะไม่ขึ้น ถ้าเราเปิดสวิตช์เราเปิดสวิตช์เราหมุน บิดขึ้นนะครับ แท็กนะแท็กแล้วก็ อ่ามันก็จะขึ้นมาเคมิเตอร์จะขึ้น ถ้าอย่างนี้คือสวิตช์ใช้งานได้นะ เราปิดดูใหม่ ดับนะครับ เปิดดิ ขึ้นนะอันนี้คือสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ตรงก้นเนี่ยมันเป็นสวิตช์ไฟฟ้า ส่วนตรงนี้ สามขานี้จะเป็นขา volume จะถูกใช้งาน เพื่อ ปรับระดับความร้อนนะของ เครื่องทำน้ำอุ่นเรานะ เวลาเขาต่อใช้งานเขาจะต่อสองขานะครับ ขากลางกับขาริม เวลาเราวัดเมื่อกี้นี่ค่าความต้านทานเท่าไหร่ครับเราจิ้มตรงนี้ก็ได้นะตรงกลางเนี่ย ค่าความต้านทานสองร้อยห้าสิบกิโล ถ้าสองร้อยห้าสิบกิโลเราตั้งคูณหนึ่งมันจะไม่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณที่สักอ่าคูณหนึ่งกิโลนะ คูณหนึ่งกิโลแล้วก็ อย่าลืมตั้งศูนย์นะ อ่าตั้งศูนย์เสร็จแล้วก็ วัด กลางกระริมเนี่ยนะครับ วัดที่กลางกระริมนะ แล้วก็หมุน ค่าความทำจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้มันไม่มันไม่ขึ้นไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ ก็คือ มันขาดเลยอ่ะ ขาดเลยนะครับตัวนี้ ขาด ขาดเรียบร้อยใช้งานไม่ได้ อันนี้คือถอดออกจากตัวเสียมานะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะ ถ้ามันดีมันจะต้องเข็มมันจะต้องวิ่งจาก ต่ำสุดก็คือศูนย์ขึ้นไปถึงสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบก็คือตรงไหน อ่า นู่นเลยนะครับ แล้วตั้งคูณหนึ่ง หนึ่ง เค จริงๆมันจะขึ้นมาที่เลยนี่นะครับประมาณสองร้อยกว่าๆนะ ประมาณสองร้อยกว่าๆ